ผัวจ๋ากาแฟมาแล้วจ้ะ
เป็นไงพี่ กินหนู
พอแล้ว
ไอ้เงี้ย กราบสวัสดีวันนี้ozrealman ทุกคนค่ะ ช่วงนี้เขาเรียกว่ากำลังเป็นกระแส เห็นแบบว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกแบบว่ายูทูบเบอร์สายกินอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบรีวิวกันเราก็เลยแบบรู้สึกสงสัยนั่นก็คือ กาแฟกลิ่น เป็นกาแฟกลิ่นกีนะคะวันนี้เราเลือกมา2รสชาติที่เราจะมาให้บ้านออสของเรากินกันโดยการที่เราเนี่ยจะไม่บอกเขาหรอกว่ามันคือกลิ่นอะไรแล้วเดี๋ยวเราดูว่า
ใช่
เขาจะรู้ไหมว่ามันคือกลิ่นอะไรเราเลือกมา2เลเวลนะคะ
เป็นเลเวลที่แรงอะ
เลเวลอ่อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมล็ดกาแฟคั่วกลิ่นกีธรรมดานะทุกคนเขาบอกว่าระดับความเหม็นเนี่ยแค่ระดับ3
กลิ่นพี่เจี๊ยบ
อ่ะอันนี้ก็คือ แต่ถ้าถุงนี้
กินใครดี
เขาบอกว่าเป็นกาแฟคั่ว กลิ่นกีเหม็นคาวนะคะเขาบอกว่าระดับความเหมือนเนี่ยก็คือวัตถุอันตรายไม่แนะนำให้ลอง
กินใครดี
แม่
กูไม่อยากเล่นเดี๋ยวกูโดนด่า กูไม่กล้าพูด
โดยวันนี้นะคะเราจะเปิดร้านกาแฟ กลิ่นกีเจี๊ยบนะคะ
อันนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำกาแฟมาทำเราไม่เป็น
แต่ว่าคนในบ้านนี้เขาชอบกินนะ
เชื่อเหรอ
กาแฟหมายถึงกาแฟ
เขาชอบกินกาแฟแต่ถ้าพูดถึงเรื่องกลิ่นคนบ้านนี้เขาชอบมาก
ใช่
กินแดงนะคนบ้านเนี่ย เหม็น
ทุก เฮ้ยมาแนวไหนเนี่ย
อะไรวะ
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
วันนี้ถ้าเราอยากให้พ่อรักพ่อหลงอ่ะแม่ต้องเป็นคนทำกาแฟกลิ่นกีเวลาเราไปเสิร์ฟพ่อเราบอกพ่อนี่กาแฟกลิ่นกีแม่
พูดงี้เลยเหรอเขาจะแดกไหมเนี่ย
ใส่อันนี้ใส่น้ำไปแล้วนะ
ขอดมแบบธรรมดา
ได้อ่ะ นี่ใส่น้ำไปแล้ว
กาแฟปะ
ก็กาแฟ
ใช่ คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยแบบ
ไม่รู้เรื่องหรอก
มันไม่มีค่อยมีกลิ่น
รู้สึกว่ากลิ่นกาแฟมันสามารถหักลบได้ทุกอย่างใช่อ่ะพี่โบมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่โบทำให้ผัวด้วยนะ
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
ของพี่โบนี่ก็คือกลิ่นนี้นะคะกีเหม็นข้าว
แม่งใส่หน้ากากแก๊สพิษเลยอ่ะ
8ค่ะพี่โบอันดับ8เท่านั้นค่ะ
คืออะไรคะ
จางๆ
นี่แหละค่ะได้กลิ่นไหมถ้ายังไม่ต้มมันได้กลิ่นไหม
ไม่ได้กลิ่น
มันเป็นกลิ่นกาแฟเต็มๆ
กาแฟน่ะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอ่ะ
ของแม่กลิ่นสาวอ้อเลยแหละของแม่กลิ่นสาวอ้อเลยแหละ
ชอบไหมชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมา
เฮ้ย
อะไรวะขายของ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวฝากพี่เอาไปเสิร์ฟผัวพี่หน่อยนะส่วนโอไม่ต้องเสิร์ฟหรอกเสิร์ฟทุกคืนอยู่แล้วเสิร์ฟทุกคืนอยู่แล้ว
คีเยส
มึงให้กูกินเมนอยู่แล้วกูรู้
กูเลยพูดอะไรของมึง
โอ้มึงทำของให้กูหลง
ให้พี่เจี๊ยบเนี่ยเอากาแฟกลิ่นของพี่เนี่ยให้สามีพี่คือพี่สำราญกินหน่อยนะ
ได้
เดี๋ยว
ได้
เค็มเค็ม
ใช่
เหมือนกันนะเหมือน
ใช่
แต่ตอน
มาแล้วมันมีความเค็มๆอยู่นะกลิ่นเนี่ย
เป็นไงมีกลิ่นเค็ม
มันกินเหมือนซีอิ๊วอ่ะ
มันมีความเค็มๆนิดนึง
เค็มๆนั่นแหละมันก็ต้องอย่างนั้น
น่ากินนะจ๊ะ
กลิ่นกีมันก็ต้องเค็มๆหน่อย
น่ากินว่ะ
Later.
เดี๋ยวขออนุญาตดมนิดนึง
จะชิมหรือจะดม
ก็หอมนี่เนี่ย
มันเป็นแบบ มันเป็นแบบหลังๆอ่ะ
ใช่กลิ่นมันฮีนอยู่นะ
อ่ะเดี๋ยวขอชิมนิดนึง
กินมันหนึ่ง
อร่อยอยู่ใช่ไหม
เป็นไง
เดี๋ยวชน
พอได้ไหม
ของหนูเลย
กระอักกระอ่วนกินกาแฟแบบกระอักกระอ่วน
มันจะเค็มๆหน่อย
เห็นแววตาก็รู้ฉันเข้าใจ
ความขมมากบ
แต่ล่วง
อันนี้ไอ้กาแฟไอ้กีเหม็นคาวนะครับสีมันดูเข้มมาก
ใช่อุ้ยปีก่อน
มันจะดำเข้มมาก
แต่ของกลิ่นนี้พอมันมาตีกันแล้วคือแบบ
หอม
พออืดประอม ก็ดูจากสีอะ
เข้ม
กลิ่นอันเนี้ยเหี้ยกว่านี้อีกนะ
เหรอ
อันนี้มันออกเปรี้ยว
แต่สีคือแบบดูต่างกันเลย
มันจะเข้มกว่านี่อ่อนกว่าอันนี้ออกในโอวัลตินแล้วเนี่ยป้าเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ผัวๆกันได้เลย
และนี่คือกาแฟกลิ่นกีของพวกเรา อ่ะเดลิงเรียนเชิญกินกาแฟกลิ่นของเยียวเอง
จ้ะโอเค จะรีวิวให้ตามตรงเลย
ได้เลย
ถ้าไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นมาก่อนหอมกลมกล่อม น่าทานซดเลยนะ
รสเหมือนที่ซดประจำอ่ะ
โอ้ ไม่กี่ ออกเปรี้ยวแล้วเฟลื่อน ไม่อร่อย หอมกว่าหอมกว่า เอาง่ายๆหอมกว่า
เดี๋ยวรีวิวอะไรเนี่ย
เอาคือไม่เหม็นแต่อันเนี้ยมันไม่อร่อย
ไม่อร่อยมันขมไป
อยากจะขูดลิ้นออกอ่ะเฟื่อนลิ้นมากเลยอีกทีก็ได้ขมมากก็เฟื่อน เหมือนกาแฟแบบว่าเปรี้ยวอ่ะแล้วเฟื่อน
จริงเหรออะไรใช่ไหม
เฟื่อนลิ้นมากเลยอ่ะ
เหมือนกาแฟมันยังไม่สุกเต็มที่แล้วมัน
เฟื่อนลิ้นมากเลยฝาดใช่ไหม เปรี้ยว ถามว่า
นี่แหละรสชาติของชีวิต
กีไหมไม่กีเลยไม่มีคาวไม่มีเหม็นบอกเปรี้ยวเนาะเปรี้ยวเนาะ
มันมีกลิ่นแบบ ที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะสักอย่างที่มันไม่ดีอ่ะ
แต่กลิ่นกีมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่อย่างนี้นะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูคนต่อไปดีกว่าปะ
บอกเลยว่าผัวพี่อ่ะชอบแบบนี้
ต้องถั่วรักถั่วหลง
3 วันหมักๆเอาไว้เนี่ย เด็ด
อ่ะ professional ด้านการเลี้ยง กาแฟคุณมาแล้ว
ผัวจ๋ากาแฟมาแล้วจ้ะ ใช่ไหมคะ
กินเรื่องของเมียไหมรีวิวก่อน
โอ้ แสบตาเลยอ่ะ
นี่ขึ้นตา
กินของชอบเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันกลิ่นเค็มวะ
เหมือนไหม เหมือนไหมเหมือนไหม ไปไหน
ตัว
ลูกมึงอยู่นี่
ทำไมมันเหม็นเค็มมากเลย
เหมือนไหมเหมือนกีไหม
เหมือน
เมียอย่างนี้ไหม
ตัว มันก็จะ
เหม็นดิให้กิน
สัมภาษณ์ก่อนเมียเหมือนอย่างนี้ไหม
ไม่เหมือนเมียสะอาด
เมียสะอาดนะ
เมียตกขาวเฉย
ไอ้จัดเรื่องจริง
แม่งหลอกกูลงไปวันตกขาว
ปากเหมือนไอ้กินมายองเนสเลยเหรอ
ไม่ใช่เหมือนเปื้อนวิปครีมเลย โหมันเหม็นเค็มมากเลยนะ
เหรอ
เหมือนไหม
ต้องจำจมูก
กาแฟกิน
ไม่คือของใครชงกินมันก็จะตามของคนนั้นเลย
รอกาแฟมหัศจรรย์
ใช่ใช่
ทำอย่างเงี้ยล้วงไปแล้ว
โอ้โห ไม่น่าแดก
เป็นสูตรเป็นสูตร
เดี๋ยวหาที่บ้วนไง
ตัว
ก็รู้เขาแพ้ของพันนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ยกินเตะจมูก
กินเป็นไงกินเป็นไง
เสาะท้องเลยเนี่ย เอานะ
อ่ะไป
Whoa, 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 hey, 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 hey.
โอ้โหเปรี้ยวอีกสัตว์เอ้ยเหมือนเยี่ยวขัด
ฝานไอ้เฟื่อนไหม
โหไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยอย่างเหี้ยเลย
เอาโคกโคกโคก
ตัว
เฟื่อนไหม ไปไหนไปไหน เดี๋ยวมึงรู้ได้ไงว่าเยี่ยวขัด
โอ้โหกินมันไม่ล้าง
ชัดเลยแปลว่าชัดเลย
ขอล้างหน่อยดิขอล้าง
ขอน้ำหน่อยขอน้ำ
หน่อย ขอล้างหน่อยเร็วๆ
Now that's a lot of damage.
รุนแรงเหลือเกิน เกินใจของคนจะทน
ตัวใจพอแล้วพอก่อนเดี๋ยวถ่ายงานต่ออื่นต่อไม่ได้ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
กินไม่เอาไม่ใช่กลิ่นอะรสชาติคือยังไง
ชัดๆนะคะ
รสชาติเป็นไงพี่
ลองชิมดิ
กูนี่คนตกข่าวจริง
ตกข่าว
กระปกระปวนแบบ
ทำไมมันเหี้ยอย่างเงี้ย กินเหมือนไอ้นั่นเลยไอ้น้ำหอมกิน
นั่นเลยเหรอ
แมงคาอยู่เงี้ยเอาออกไงวะ
เหมือนกินน้ำหอมไปเลยใช่ไหม
เอาออกไงดีวะ
อ้วก
ว่าแต่อย่างวันๆกูต้องเจออะไรบ้างนะแมงมุม
ตอนมันเข้าลิ้นไปมันยังไม่เท่าไหร่แล้วแต่พออยู่ในคอเนี่ยคือเฮี้ยมากเลยอะ
เนี่ย อย่างเงี้ย
มันติดเลยใช่ไหม
มันเหมือนจะเอาอ้วกอะจะอ้วกออก
โอ้ยใครทำขายวะไอสัตว์ให้เจริญเจริญนะ
เหมือนไหมเหมือนไหมตัวว่าเหมือนไหม
เหมือนไม่ล้างอะแบบมึงไปวิ่งมา
แล้วก็เลียเลย
แล้วเรีย
ถอดเกงเลียเลย
ใช่
แค่นี้กูก็จะอ้วกอยู่แล้ว
ไม่โหดเหรอ
ไม่เคยนะ แต่ต้องอาบน้ำก่อน
อ่ะป้อนผัวหน่อย เอาน้ำลงก่อนน้ำลงก่อน
โอ้เขาจะอ้วกอ่ะ
เอาไปดูที่คนต่อไปดีกว่า
กี่คะแนนกี่คะแนน
โอ้โหติดลบ8 ล้านไอ้สัตว์ ยิ่งกว่าคะแนนเสียงประชาชน
นี่
จำได้ไหม
ผัวเขาอยู่นี่
อ้าวผิดคนเหรอขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่ะเสิร์ฟกาแฟให้ผัวนะครับ
นี่ให้ผัวประเสริฐของพี่เจี๊ยบ ต้องพูดเพราะ
พูดเพราะพูดเพราะเดี๋ยวเขาตกใจ
คันเข่าสิคันเข่าสิ
พูดไม่ดีเขาตกใจ
คันเข่าเข้าหาสิ
ถอดรองเท้าทิ้งด้วย
ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องสุภาพสุภาพ
ใช่ต้องไปอย่างนี้
เฮ้ยมึงอะไร เปิดแผลเขา present หน่อยครับว่านี่คือกาแฟอะไร
กินกีเมียลองชิมดูดิ
ฟักด้วย
กาแฟอะไรนะ
คือล้วงทั้งหน้าทั้งหลังทั้งตูดอ่ะเอาหมดเลย
ล้วงงามดากมาเลย
แล้วก็เป็น signature ของพี่เจี๊ยบเพราะพี่เจี๊ยบต้ม
ขาวๆนิดๆ
ขาวๆนิดๆใช่ไหม
เค็มปูเลี่ยมปูเลี่ยม เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ กาแฟ
กาแฟ
กิน
กี
กาแฟกินนี่แหละ
ไป
ไปไหนครับ
ชิม
ชิม
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ด่าใครอ่ะ
เฟื่อนใช่ไหม
อ้าวอุตส่าห์ชงมาให้กินด่าอีก ทำไมอ่ะ ใช่
ทำอะไรให้ไม่เคยถูกใจ
เรารู้หรือเปล่าว่ามันหมดยุคทาสแล้วเรารู้หรือเปล่า
อย่าทรมานต่อไปอีกเลย
ไปผัวให้คนไปชิมนะคนไปชิมดิ
พูดอะไรก็ไม่ได้
เราไปชิมดิว่าเป็นไงกินได้ไหม
มันเป็นยังไงเพื่อน มันเป็นยังไงรสชาติ
ไอ้เหี้ยจะขมก็ไม่ขมจะเค็มก็ไม่เค็ม
ชิมเลย
เป็นไงพี่ กินหนู
เอา นี่ใครทำไม เอา เอากินซอยจุกินเหี้ยอะไรกินได้กินนี้กินไม่ได้ ทำไมอ่ะ
ไม่อันนี้มันขมไงไม่รู้มัน
อ้าวที่กินซอยจุกินขมกินได้
มันไม่เหมือนกัน
ทำไมไม่เคย
ยิ่งดมแบบกลิ่นเน่าเหมือน อะไรไม่รู้
กินเดียวพี่ดินเลยเหรอ
ไม่ใช่เหี้ย
แกมาว่ะกินเข้าไปก่อนมันอาจจะอร่อย
ไอ้เหี้ยส้มตำออกมาหมดเลย
อยู่กับ อะไรวะทำไมอ่อนแอขนาดนี้ รูปหลังให้
โอ้ยเฮียไม่ต้องรูปเฮียไม่ต้องรูปเลยไม่ต้องรูปเลย
เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ
มันขมยังไงไม่รู้มัน
จะมีความกระอักกระอ่วน
แต่ว่าถ้าดมนะกินแม่งแบบมันเหมือนเน่าอะไรไม่รู้อะ
สัตว์น้ำตาจะไหล
โอ้จีเที่ยวอะไรก็ไม่เห็นพูด
ของใหม่
ไอ้เหี้ยมัน acting เหรอวะกูถามจริง
เลียของกะหรี่
ก็เห็นพูดเห็น
คนนั้นอ่ะโอ้ใช่ไม่บ่นเลย
เนี่ยดูดิปากเป็นเริ่มไปเลียมา
ใช่ป่ะ
ตังค์เพิ่มด้วยนะขอจ่ายตังค์เพิ่มไม่เอาแล้วไม่ไหวไม่เอาแล้วพอถ่ายงานอื่นต่อไม่ได้เหี้ยแม่งปวดหัว
Later มาเสิร์ฟให้สามีสุดที่รัก หาหมัดอยู่ หาเห็บให้หมาอยู่ เมียต้มกาแฟมาให้ครับพ่อ ทำหน้าทำตา
แต่ยางฉันรักแกนะ
กินมาแล้ว
พ่อรู้จักกีไหม รู้จักไหม
กูว่าแล้วกินแม่งออกมาต้องการแต่เดินมาแล้ว
พ่อตอบกันพ่อจากกีไหม
รู้
คืออะไร ใช่ อันนี้คือกาแฟกิน ของแม่ เอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ
ตบแป้งนะกาแฟอะไรกินขนาดนี้
อยู่ชายหาดจิบกาแฟเนี่ยชิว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 
เนี่ยกินมันกินมัน
ลองดูสิ
เหม็นขนาดเลยเหรอวะ
เฮ้ยแต่กลิ่นมันตีมาตั้งนาน
จริงเหรอ
กลิ่นมันออกก็เดินมาแล้ว
แรงอ่ะ
ชิมชิม
ขอลองขอลอง
อร่อย
บ้วนนะกินก่อนนะ
อร่อย
เยอะๆหน่อย โอ้กินน้อยอ่ะ โอเคโอเค
ร้อนร้อน อร่อย
คืนยังคืนยัง เป็นไงพ่อ เป็นไงบอกหน่อยบอกหน่อย
ไงวะ
เหี้ย
บอกหน่อยบอกหน่อยบอกก่อน
เดี๋ยว
คุยก่อนคุยก่อน
ไปไหน
มันเป็นยังไงเป็นไง
เหม็น
เหม็นเหรอแล้วมันเหมือนกีจริงไหม กินเข้าไปมันเป็นยังไง
มันขืน
คืน
มันขืน
คือเหมือนแบบว่ามันกลืนไม่ลง
มันฝืดใช่ไหม มันเฟือน
ขออีกทีนึง
พอแล้ว
ฉันขออีกทีนึง
แม่ชอบเบิ้ลน่ะแล้วพ่อเขาก็ไม่เอาอ่ะ
เป็นอะไรโอ้โหกลิ่น
ขออีกทีนึง
แม่อย่าลักหัวนะไม่เอานะ
เฮ้ยขอทีมงานล็อกพ่อหน่อยดิพ่อไม่ยอมกิน
ไอ้เหี้ยว
ตบปากฉีก
มันกลิ่นมันโอ้โห ไม่แล้วมันจะกินเพื่ออะไรอ่ะ
เอ้า
คนชอบไงแล้วแต่คนชอบ
ฮะ
บางคนชอบ
โอ้โหตายแล้ว
บางคน
ใครวะ
โอ้ยนักเลงมาแล้ว
ใครชอบอ่ะ
นักเลงมา
ใครชอบ ไอ้หน่องชอบอ่ะ
มาแน่ มาแน่
ทำเป็นเรียกเนี่ยเปลี่ยนเรื่อง
งานนี้นะ กูบอกซะก่อนนะกูนั่งตรงนี้นะ ถ้าผ่านก็นะกูไล่แบบหมานะ
ฮัลโหล ฮัลโหลเบอร์
กินเปล่าๆไม่ได้ จิ้มขนมปัง
จิ้มขนมปังยิ้มยิ้มขนมปังให้พ่อหน่อยสองจะกินกาแฟหรือจะกินขนมปังจะกินกาแฟหรือกินขนมปัง
เย้ เสียไม่ใช่กาแฟแล้ว
ไอ้เย้
ขนมปังอินเดียเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้สีกาแฟหรือสีอะไร
เย้ เย้
ดำจังวะ
เย้ มึง
พ่ออย่าล็อก
อย่าล็อกมึงกล้า
กินเองก็ได้ ชอบใช้อำนาจบาดใหญ่ มันหมดยุคทาสไปนานแล้วนะนี่คนนี้เขายังไม่รู้ตัวอีก
คืบแม่งให้ ยุคนี้มันยุคอำนาจด้วย
เอาไม่กินใช่ไหมดู
แล้วพ่อกินแล้ว
คนไหนพ่อไม่เอานะเดี๋ยวพ่อไหนพ่อนะ
อร่อยเนี้ยผม
มันเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
มันเปรี้ยวแล้วมันฝืดแค่นั้นเองพ่อ
มันเฟือน
ไม่เคยเหม็นพ่อ พี่หอมเสมอพ่อ พี่ต้องถูกเสมอพ่อ
ว่าจะพร้อมบางคน
สาวเยาวราช
กูจะเอาให้มันดม เร็วๆจับมันเยอะกูจะเอาให้มันดม
เฉพาะบางคนเฉพาะบางคน
มวยปั้มเหมือนมวยปั้ม
ไม่ใช่มวยปั้ม
แม่ไม่ต้องโกรธเขาบอกเฉพาะบางคน
ก็อาจจะหมายถึงแม่
ไม่หอม
มันไม่ได้หมายความมันไม่หมายความพ่อเขาไปเรียนที่อื่นมา มึงพูดอย่างนี้ตั้งแต่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีใครหอมเลย
เขาไม่ได้ว่าแม่เหม็นแต่แค่คนอื่นหอมกว่า
พูดอย่างนี้
มันผิดปกติ
เดี๋ยวปล่อยเขาไปเคลียร์กันเองนะ ผัวเมียไปเคลียร์กันเองครับ
เดี๋ยวกำหมัดอะพ่อกำหมัด
อ๋อน้องชอบเหรอ
พี่ดอกมากินได้
น้อง
น้ำหอมกินมันพ่นทั่วรถเลย จะเอาอะไรก็มัน
อันนี้มันออกเป็นคาราบิก้า
โอ้โหเยอะ พ่อมึงคาราบิก้ามีด้วยเหรอแต่อาราบิก้า
คาราบิก้าโคตร body ค่อนข้างหนาหนักไปทางเปรี้ยวๆแบบ
หนาดิสัตว์ดูดิ หนาไหมล่ะ
120 โลหนาไหม
กินคู่กับขนมปังเนี่ยอร่อย
แดกก็ไปอ่ะ
โอ้ยบอกว่าอย่าหมด
ไม่ทัน
นั่นไงนั่นไง
โอ้สำลัก
ผีไม่ว่า
เขาจมูก
ล่องฟันอีก
เรียบร้อยเลย
อาบน้ำเลย
เนี่ย
เดี๋ยว
เศษฟันพี่น้อง ตอนนี้แยกไม่ออกเลยว่ากินอะไร
โอ้ยหมดแล้ว
ไอ้ขี้ขาวไอ้ขี้ขาว
ฟังสิ
<laughs>
ล้างให้อยู่ดีก็มากรอกกาแฟเข้าจมูกอ่ะ
ร้อนไม่บอก
ไม่หมด ไม่หมดไม่หมด
หัวยังไม่เปียกหัวยังไม่เปียกหัวไม่เปียก
ไอ้สัตว์พ่อมึงอ่ะ
ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหล
ตบตัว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 
อ้าวพ่อแค่กินกาแฟ
ขนาดนี้เลยเหรอ
พ่อแค่กินกาแฟเอง
กินกาแฟทำไมเละสุดวะ
ไอ้เหี้ยน้องตัดแม่งเลยมึงเนี่ย
หัวนัวเนี่ยไอ้ตุ๊กแก
ใส่จมูก
ตัวไหม โอเคค่ะแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยหน้าเลนเนี่ย